พออยู่แล้ว แต่มันก็ไม่พอ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสำนักงาน ตลาดน้ำ ตลาดวัฒนานันท์นะครับ
ที่สำคัญอะไรขายดีรู้ไหมครับเนี่ย ตู้เย็นกับเครื่องซักผ้าเขาดู
ของหนูว่าเมื่อวานนี้คนในบ้านโทรมาคนข้างบ้านของอยู่ชั้นสอง เขาบอกได้ยินเสียงอะไรมันโหลง
ห้องยาเภสัช
มันลอยฮะ
สี่สิบเจ็ด ปิดไปแล้ว
ดีค่ะยังได้ชีวิตกลับมา
หนูออกมาก่อนน้ำนี่
ลุงอยู่จนกระทั่งน้ำขึ้นมา ยี่สิบเซนสามสิบเซน บอยเก๋บอกไม่ไหวแล้วเลยแม่เลย แต่ถามว่าทำไมไม่ไปทีวี
งานสมาคมศิษย์เก่า เจ็ดสิบห้า ปี เฟื่องฟ้าบาน
มันไม่มีอะไรที่เหมือนกับที่ในทีวีมันออก
งานศิษย์เก่าชาวดม.
ฝาพังแล้ว ฝาพังแล้ว